มึงไม่ต้องมาขอโทษกู
แม่ฉันขอโทษจริงๆแม่
กูไม่มีวันยกโทษให้กับมึง
ฉันเข้าไปในเมืองมันมีเหตุการณ์อะไรหลายอย่างที่ฉันไม่สามารถอธิบายให้แม่ฟังได้
นั่นมันเรื่องของมึง แต่นี่มันเรื่องของลูกกู ครอบครัวกู มึงทำได้ยังไงวะ มึงแห่ขันหมากผ่านหน้าบ้านลูกกูไป โดยที่มึงไม่นึกถึงจิตใจลูกกูเลยแม้แต่นิด มึงมันใจร้าย
แม่ ฉัน
ไม่มีประโยชน์ให้มันตี
ฉันขอโทษแม่สีไพรอยู่ไหนแม่
มึงไม่ต้องมาถามว่าให้เสียไป
แม่สีไพรอยู่ไหน
มึรู้เหรอว่ามันอยู่ไหน อ่านมา เลวที่สุด กูไม่เคยคิดเลยว่ามึงจะเป็นคนแบบนี้ มึงทำกับลูกกับหลานกูได้ยังไง
ฉันแม่ทอง ฉันสีไพรขอโทษนะแม่ ฉันเป็นลูกที่ไม่ดีเลย ฉันทำให้แม่ต้องอับอาย ฉันทำให้แม่ต้องเสียใจ ฉันเสียใจที่สุด ที่ฉันทำให้คนที่รักฉันอย่างแม่ต้องผิดหวัง ฉันไม่มีหน้าที่จะอยู่ที่นี่ได้อีกแล้วแม่ ฉันขอฝากโลกด้วยนะแม่นะ ถ้าชาติหน้ามีจริง ขอให้เราได้เกิดมาเป็นแม่ลูกกันอีก ถึงพี่มนตรี ถ้าพี่ได้เห็นจดหมายฉบับนี้ แสดงว่าฉันสีไพรไม่ได้อยู่บนโลกนี้อีกแล้ว ฉันรักพี่ แต่พี่ทิ้งฉันทิ้งลูก ถ้าชาติหน้ามีจริง ขออย่าให้เราได้เจอได้เจอกันอีก จากฉัน สีไพร
มนตรีใจแทบขาด เมื่ออ่านจดหมายของสีไพร ชาตินี้คงจะไม่ได้พบหน้าเมียรัก อีกต่อไป
สะใจมึงหรือยัง สะใจมึงหรือยัง
แม่จ๋า
ลูกกูไม่อยู่บนโลกใบนี้แล้ว
ฉันรู้ว่าความเสียใจของฉัน มันเทียบไม่ได้ แม้แต่เสี้ยวความเสียใจของแม่แต่แม่ ฉันไม่ได้อยากให้เป็นแบบนี้ ฉันไม่ได้ตั้งใจจริงๆแม่จะหาว่าฉันแก้ตัวก็ได้นะ ฉันเดินทางเข้ามาในเมือง ฉันได้ยศถาบรรดาศักดิ์ เจ้าประทานเมียมาให้ ฉันไม่สามารถที่จะขัดคำสั่งเขาได้ แต่ขัดคำสั่งหมายถึงฉันตายอะแม่ แต่วันนี้ฉันหนีการแต่งงานมา เพื่อมาหาสีไพรแต่มันสายไปแล้วแม่
มึงไม่อยู่บนโลกใบนี้
แม่จ๋า
เหลือแต่โซ่ทองคล้องใจคนนี้เอาไว้ลูกเอ้ย
อย่าหาว่าฉันอย่างงู้นอย่างนี้เลยนะแม่นะ บ้านนอกบ้านนาบ้านป่าเมืองเถื่อน ไอ้หนูเนี่ยมันคงไม่มีที่เรียนที่ดี มันคงไม่มีที่กินที่ดี
หมายความว่าอย่างไร
ฉันขอให้หนูไปเลี้ยงเถอะแม่นะให้มันมีอนาคตที่ดีฉันมีปัญญาส่งมันแน่ๆจ้ะแม่
กูจะเอาอะไรมาพูด หลานกู กูเสียสีภัยไปแล้ว กูทำไมจะต้องให้หลานกูไปด้วยเหรอ ถึงกูจะไม่มีกิน บ้านช่องก็ไม่ได้ใหญ่โต เงินทองก็หาลำบากแต่กูก็จะเลี้ยงหลานกูไว้ กูไม่ให้มึงไปหรอก ถ้ามึงจะเอาไปก็เอาไปชีวิตกูดิ กูเสียลูกไปแล้ว กูไม่มีวันที่หลานกูไปเด็ดขาดมันคือโซ่ทองคล้องใจของกู
เอาละแม่ ตอนนี้ฉันทำอะไรไม่ถูกเลย ฉันทำอะไรก็ผิดไปหมด เพราะฉะนั้นฉันขอทำหน้าที่พ่อ อดีตมันย้อนกลับไปแก้ไขไม่ได้แม่ อนาคต ฉันพอจะกำหนดได้ เพราะฉะนั้นแม่ฟังฉันให้ดีนะแม่ นับเสียแต่วันนี้เป็นต้นไป ไอ้หลวงมนตรีคนนี้ขอให้สัญญา ทุกๆเดือน ไอ้หลวงมนตรีจะส่งเงินมาให้แม่เดือนละ เจ็ดพัน บาท เป็นค่าเลี้ยงดูไอ้หนู ถ้าหากว่าแม่ขาดเหลืออะไร หรือว่าแม่ต้องการอะไร แม่มาหาฉันนะแม่
ก็ได้มนตรี
ฉันขอโทษจ้ะแม่
ถ้าเองคิดถึงลูกเอง เองก็มาหาได้ทุกเวลาแต่ข้าไม่ให้แน่ ถ้าอยากจะส่งเสียลูกเองก็ส่งมา ข้าจะรอก็แล้วกัน
ได้อ่านจดหมาย ใจระบ
มมนตรีแทบล้มทั้งยืน ถึงเอากำปั้น ทุบพื้น เมียผมคงฟื้นมาไม่ได้ ไม่ต้อง ห่วงลูกห่วงแม่ ผัว จะดูแล รับคำหลับให้ สบายเถิดงามคำผัวจะกรวดน้ำเอาไปให้ จะแผ่ส่วนบุญ ไปเมืองผี ให้เจ้า คนดี สี ไพร
คำมั่นสัญญาของมนตรีจะส่งเงินมาให้แม่ทมเดือนละเจ็ดพันเพื่อเลี้ยงดูลูกของตน